บ่เห็นอาย ตามหาอ้ายว่างานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมางตามหาเลี้ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอแต่ใจได้แล้วจนว่ายังเสียนะแต่เกียนเธอรอบ่พออยากเห็นเพิ่นมาพออ้ายมารอให้น้อยอยู่ข้างในหนึ่งพี่น้องเอ้ย นัดกันอยู่พักสไลเดอร์นัดกันอยู่พักสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ผาเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายแล้วผู้แล้วจะเลยแถวให้บ่เศร้าถูกจะเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่หน้าเด้งดึงตะลึงเขามา บ่เห็นอาย เอ๊ะ อันนี้ตามใจเจ้าภาพเด้อค่ะเด้อ
แต่เจ้าภาพที่ขอ
เอ๊ะ ขอดังๆหน่อยจ้า ป้าดคุณพ่อ โสดป่ะจ้าพ่อจ้า เอ๊ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเพราะไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยาก สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ
ยอดเลยพี่น้องเอ้ยมัวแน่ฝนตก
ขนาดแม่ยังเก่งเพราะเราแรงเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเขาเลยจ้าพี่ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม คนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องพกหรอกนะฉันก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังแค่มือถือแต่เรานั้นหรือสวยแบบของแท้ ไอ้ที่ว่าบ้านนอกก็สร้างเขาก็ชื่อว่านางฟ้านรถเก ไอ้บ่ได้มักก็แล้วแต่ no สนโนแค่ อะตัวแม่สยาม ยาวไปเชิญ ยาวไป อีกรอบนะจ๊ะแม่จ๋า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม มีบ่จ้า อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า เรามันได้ของคุณป้าชิตานะจ๊ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม โอ้ยเนาะ อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่ามันยังเหลืออยู่นี่บ่มามา อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
เฮ้ยเฮ้ย
จะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะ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 
สวดๆครับพี่น้องครับขอบคุณครับ ขอบคุณ วันนี้ผมขอพูดนิดหนึ่งนะครับผม ตอนนี้พรุ่งนี้ ไม่คิดว่า จะมาถึงวันนี้นะครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณ
ลูกสาว
ลูกสาวนะครับ
สามสาวสามสาว
ขอบคุณแม่หน่อย ขอบคุณแม่กาโม ขอบคุณพออาชิตะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้กำลังใจในวันนี้
เอ้ย มาด้วยใจวันนี้
ถ้าไม่มีอุ๋งอิง
ก็ไม่มีวันนี้
ถ้าไม่มีบอสโจ ถ้าไม่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็ขอบคุณ FC พลังเงียบทุกๆท่านนะครับผม
เขาพลังเงียบ
ขอบคุณมากมายนะครับ
แต่ไม่ได้ให้เป็นหลายดอกแต่
2 ปีกว่าที่หัวจักลูกสาว
ขนลุก
ไม่ว่าจะรวยหรือจนนะครับลูกสาวก็ยังเป็น
อ้าวนู่นแม่หน่อยขึ้นมาแล้ว ลูกสาว
อุ๋งอิงคนเดิมคือเก่านะครับอะไรฮะ
ว้า
เดี๋ยว อะไรไปหน่อย
โอ้ย
อะไร
ว้าว อย่าให้นะอย่าให้
ว้าว ได้หนึ่งซอง
ว้าว
โอ้ ตัวเขาคือ ปาด ขนลุก
FC พลังเงียบ เอา
ก่อนที่จะคล้องนะครับ จะพูดว่าอุ๋งอิ๋ง คือลูกสาวอีกคน ไม่ว่ามันสิรวยหรือมันสิจน
ไปกะฮะ
ก็เป็น คนที่ผมรักที่สุดอีกคนหนึ่งครับผม
ว้าว
ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะมีมาลัยหรือไม่มีมาลัย ผมพร้อม FC พลังเงียบ พร้อม support เปิดวงปิดวงให้ตลอดกาลครับผม
ว้าวปลื้มใจนี่ล่ะ ว้าว
ปาดขนลุกมาก
เติมไป โอ้ยขนลุกแทนค่ะขนลุกแทน
เมื่อหน่อยจะตัวข่อยดีๆเนาะวันนี้ดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่สุดนะครับ
ขนลุกแทนเลยค่ะพ่อวัน
ไม่มีอะไรแล้วครับ นอกจากคำว่า
ดีใจ
ฮักและกะความจริงใจให้กัน
ภูมิใจ อุ้ยน้ำตา
อุ๋งอิงมีเงินเยอะมาก แต่ว่า
ว้าว ไม่ได้ไม่มีเงินในกระเป๋า
นั่งผมมีเงินจากบาทคือเก่า
ว้า
สำหรับในใจผมนะอุ๋งอิงเป็นคนที่ไม่มีเงินสักบาท
ใช้เงินไม่เป็น
ขอลอยหนึ่ง บ่มีได้นั่งบ่มีหลาบ่มี
เป็นตาเลือดตัวเฮ้ยบนน้ำตาสิย่อยบ้าง
ทุกวันนี้ก็ ไม่ว่าจะมีร้อยล้านพันล้านอุ๋งอิงก็ เป็นหนึ่งในใจของพ่อกานต์ชัยตลอดไปครับผม พร้อมที่จะ support ทุกเรื่อง บ่บอกยังไรนอกจากคำว่า ฮักและการจริงใจตลอดไปครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่หน่อยด้วยนะครับ
จ้า โอ้จ้า อุ้ยปลื้ม
โอเค โอเค
พ่อคันพ่อว่าล่ะเป็นลูกพ่อมรดกของพ่อเอาให้หลาด้วยจ้ะ
เอาอย่างนี้
สามคน
พร้อมเซ็นเลย จะเอาไหม พร้อมเซ็นให้หมดเลยนี่ เพราะว่าไม่มีลูกไม่มีเต้า
สามคนน่ะดิ
จะมาอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อยู่พ่อหลาอยู่แท้
โอเค
อยู่น้ำพ่อตลอดนะ
พร้อมเซ็นให้เลย ขอบคุณครับขอบคุณแม่หน่อยครับอยู่ดีแม่ขอบคุณพระเอกครับผมเอ้า
ขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณพระเอก
วันนี้ไม่ขออะไรมากขอให้ลูกสาวร้องเพลงอีกหนึ่งผลงานเพลงซึ่งผมได้ฟังทุกวันที่ลูกสาว
ปล่อยน้ำตา
เทคซ่าครับ
พี่น้องเอ้ย
หอบฝันมาหลังห่านครับ ขอให้พี่ FC พลังเงียบทุกคนครับ